สวัสดีเพื่อนๆชาว DIY นะครับผมวันนี้เราจะมา สาธิตการลับมีดแบบ Mkk Channel ให้ดูนะครับผม ก่อนอื่นเริ่มจากมีดที่เป็นรอยบากนะครับถือว่ามีดเสียนะครับผม มีดที่เราใช้ มานานหรือว่าบางบางเล่มไม่ได้ใช้เพราะว่ามันบิ่นไปแล้วนะครับ แล้วก็จัดการเอาลูกหมูนะครับผม ลูกหมูลบคมไปเลยครับผม ลบตรงไหนมันบิ่นตรงไหนมัน เป็นรอยเยอะๆแล้วก็ลบลบออกไปเลยนะครับ แล้วเราก็มาลับที่ ใช้ หินลับมีดปกตินะครับปกติเนี่ยหินลับมีดที่เราใช้อันละร้อยสองร้อยนะ ด้านที่หยาบสุดจะเป็นสองร้อยยี่สิบกริดนะครับ ตอนนี้ลับหยาบอยู่ที่ร้อยยี่สิบกริด เวลาถูใช้ ใช้มือรองข้างล่างนะครับผม รองข้างล่างให้ ให้ได้องศาประมาณยี่สิบองศานะครับ มันไม่เป๊ะหรอกครับยี่สิบองศาเราก็เดาๆเอานะประมาณประมาณยี่สิบองศาเราก็ถูสร้างคมขึ้นมาใหม่นะครับผม แล้วก็ ทำการกลับด้านนะครับ หินลับมีดของหินปกติเนี่ยอีกด้านหนึ่งจะประมาณสองร้อยห้าสิบกริดนะครับผม หลักการเหมือนกระดาษทรายนะครับลับไปเรื่อยๆ คือหยาบแล้วก็ไปละเอียดนะครับแล้วก็ละเอียดขึ้นเรื่อยๆนะครับผม พอเสร็จจากตรงนั้นเราโอเคกับตรงนั้นแล้วเราก็เปลี่ยนเปลี่ยนหินนะครับอันนี้เป็นหินลับมีดฝั่งสีเขียวเนี่ยอยู่ที่ สามพัน กริดนะครับผม เป็นหินลับมีดที่ผมซื้อมาไว้รับใบ เครื่องรีดนะครับ แต่ว่าก็ใช้ใช้ลับมีดได้ดีมากๆนะครับผม เราก็ทำการถูไปเรื่อยๆนะครับเก็บ เก็บรายละเอียดเก็บ ทำให้มันคมนะครับผม ถูไปที่ประมาณยี่สิบองศานะครับ พอโอเคแล้วเราก็เก็บขั้นสุดท้ายที่ฝั่งสีขาวๆนะครับผม ฝั่งนี้ แปดพัน กริดนะครับ เราก็ทำการถูไปเรื่อยๆ แปดพัน กริดนี่ละเอียดละเอียดมากๆเลยนะครับ ทำการถูไปเรื่อยๆนะครับเพื่อนๆ เอียงที่เอียงทำมุมที่ยี่สิบองศานะครับผม ก็ลับมีดเองมันก็ดีอย่างหนึ่งนะครับ ถ้าไปจ้างนี่ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบ บาทต่อเล่มนะครับผม ทำเองก็ไม่ได้เสียเงินสักบาทนะครับผม อันนี้สร้างเริ่มจาก เริ่มจากที่มีดที่ใช้ไม่ได้เลยนะครับ สามารถซ่อมได้เลย ซ่อมมีดที่เราใช้ไม่ได้แล้วมันแหว่งมัน สึก ดูนะครับผม นี่คือ เราอยากได้ทรงไหนเราใช้หินเจียลบแล้วก็ทำเป็น ทำเป็นทรงที่เราต้องการเลยนะครับ โอเคนะครับผม วิดีโอนี้เป็นวิดีโอสั้นๆนะครับผม แต่ว่า ให้เพื่อนๆพอเป็นแนวทางนะครับผม ในการรับชมการลับมีดในแบบฉบับของผมนะครับ จากนี้ก็จะ ทำการรีวิว ในชีวิตประจำวันนะครับผม อันไหนที่พอมีประโยชน์ก็จะหามาให้เพื่อนๆได้รับชมรับฟังนะครับผม พอดีแม่บ้านใช้ให้ลับมีดให้วันนี้นะครับ ก็เลย ถือโอกาสมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมไปด้วยนะครับ ต้องขออภัยในเรื่องมุมกล้องด้วยนะครับผม เพราะว่าตอนผมตั้งกล้องผมก็ไม่ได้เช็คให้ละเอียดนะครับ ครับ ต่อไปก็เป็นการสาธิตการหั่นเนื้อนะครับผม ผมจะไม่หั่น กระดาษให้ทุกคนได้ดูหรอกนะครับ เพราะว่า ผมลับมีดมาผมไม่ได้เอาไปหั่นกระดาษนะครับ การใช้จริงๆก็เราก็ทำกับข้าวใช่ไหมครับ หั่นเนื้อหั่นผัก ก็อย่างที่เพื่อนๆได้เห็นนะครับว่า มันก็ใช้ได้ครับ ใช้ได้ดีด้วยคมแล้วก็เข้าดี ส่วนถ้าเพื่อนๆไม่ชำนาญรับผิดรับถูกเนี่ยมันไม่ใช่ปัญหานะครับ เวลาเรา รับไม่ได้ดังใจเราแก้ไขได้ใช้ลูกหมูปัดเป็นทรงที่เราถนัดที่เราต้องการเราสามารถลองได้นะครับ มันไม่ได้ สลักสำคัญอะไรนะครับ เวลาเราทำแล้วมันออกมาไม่ดีเท่าที่ควร โอเคนะครับ หวังว่าวิดีโอนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆพี่ๆนะครับ ในการ DIY การใช้งานเครื่องมือในบ้านการซ่อมแซมและดูแลนะครับผม คลิปนี้ขอบคุณมากๆครับผม